8เท่าไหร่นะครับ
3 2 4 10 4 8
3 2 40 48 อ่ะต่อครับ
40 4 8 ปอลืมเลขข้างหน้าเลย
อ้าวก็ เปาก็บอกทีละตัวสิ
4662
46ได้ยังไงอ่ะอันนี้48แล้ว
5662
5662โอเค5662อันต่อไปครับข้อต่อไปครับ
28 35
28 35 28 35ต่อไปครับ
ทำไมแปดไม่ค่อยสวย
ให้เดี๋ยวให้เปาเปาเขียนสวยๆอ่ะ35แล้ว
หัวข้างล่างมันต้องใหญ่กว่านี้
โอเค35แล้ว
มันต้องลบอ่ะ
เดี๋ยวเปาลบแล้วเขียน
ถ้าอย่างนั้นมันจะมีสอง